สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนอยู่ในช่อง Poke File เหมือนเดิมนะครับ ในโลกของโปเกมอนอนิเมะเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่มีเหตุผลรองรับกับอีกหลายอย่างที่ไม่มีเหตุผลรองรับนะครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกคนไปฟังเรื่องที่มันน่าสงสัย 4 เรื่องในโลกโปเกมอนนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ ไปเริ่มเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของ gym leader นะ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่า gym leader เนี่ยทำหน้าที่ในการแบบท้าสู้กับเทรนเนอร์ใช่ไหมเพื่อให้เทรนเนอร์เนี่ยผ่านตัวเองไปครบ 8 คนแล้วก็ได้เข็มกลัดมา เข้าร่วมโปเกมอนลีก สิ่งที่ผมสงสัยก็คือแล้วตัว gym leader เองอ่ะสามารถเข้าร่วมโปเกมอนลีกได้ไหมอย่างเช่นแบบ gym leader คนหนึ่งอยากจะไปแบบเข้าร่วมโปเกมอนลีกต้องแบบชนะ gym leader คนอื่นอีก7คนใช่ไหมอ้าวแล้วคนที่8จะทำยังไงในเมื่อเป็นตัวเองอ่ะ เนี่ยผมสงสัยตรงเนี้ยมากๆเลยผมอยากรู้ว่า gym leader เนี่ยสามารถมีสิทธิ์เข้าร่วมโปเกมอนลีกได้ไหมหรือว่าคนที่มาเป็น gym leader เนี่ยจะต้องสละสิทธิ์การเป็น โอกาสการเข้าร่วมโปเกมอนลีกเหรอเนี่ยที่ผมสงสัยนะ ไม่รู้ทุกคนสงสัยหรือเปล่านะแต่ผมสงสัยเรื่องนี้มากเลยนะครับเนี่ยแหละ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะผมเรื่องนี้ เรื่องที่2 Monster Ball สามารถจับอย่างอื่นนอกจากโปเกมอนได้ไหม อย่างที่คนรู้กันว่า Monster Ball เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อจับโปเกมอนโดยเฉพาะเนาะ ถ้าเกิดปาใส่มนุษย์มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเหมือนกับแบบปาหินแข็งๆใส่คนนะ แต่ว่ามันมีตอนหนึ่งในอนิเมะโปเกมอนภาคแรกที่ซาชิเนี่ยพยายามจะจับ ตัวลิงตัวนี้แหละแล้วก็ปา Monster Ball ใส่ไอ้นี่ก็ปาข้าวปั้นคืนมานะครับผม และไอ้ Monster Ball ก็จับข้าวปั้นเข้าไปนะมันเลยทำให้ผมแบบอ้าว จับข้าวปั้นได้ด้วยเหรอ Monster Ball เนี่ย หรือว่ามันเป็นความผิดพลาดของอนิเมะภาคแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันจับได้จริงนะข้าวปั้นเนี่ยแบบเปลี่ยนเป็นพลังงานเหมือนโปเกมอนเลยอะแล้วข้าวบอลไปอะ ถ้าเกิดทำได้จริงมันจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยนะ Monster Ball สามารถแบบเก็บสิ่งของใหญ่ๆเข้ามาในตัวมันได้อะ ทุกคนคิดว่าไง Monster Ball สามารถจับอย่างอื่นนอกจากโปเกมอนได้ไหมหรือว่าซีนนี้เป็นแค่ความผิดพลาดของทีมงานก็ คอมเมนต์ได้นะครับ เรื่องที่3ใครเป็นผู้สร้างโปเกมอนลีกและโปเกมอนแบทเทิล อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าในโลกโปเกมอนเนี่ยคนที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องพวกนี้ก็คือ โปเกมอนคอมพานีเนาะ สมาพันธ์โปเกมอนลีกเนาะที่เป็นคนทำหน้าที่ในการจัดการแข่งขัน gym leader โปเกมอนลีกโปเกมอน World Championship แต่ว่าใครเป็นคนต้นคิดล่ะในเรื่องอะบอกว่า โปเกมอน battle เนี่ยมันมีมานานหลักร้อยปีแล้วโปเกมอนลีกก็เหมือนกันคำถามคือใครเป็นคนต้นคิดเนาะที่แบบจับโปเกมอนมาสู้กัน สู้แบบ3ต่อ3 6ต่อ6 full battle อะไรอย่างเงี้ยใครคนคิดก็ไม่รู้เนาะ รวมถึงโปเกมอน contest ด้วยอ่ะการประกวดความงดงามของโปเกมอนอ่ะใครเป็นคนคิดก็ไม่มีใครบอกไม่มีใครรู้เลยนะครับ ในเกมก็ไม่มีบอกใช่ไหมท่านผู้ชมอนิเมะก็ไม่มีบอกเลยนะครับจนแบบอนิเมะซาชิจบอวสานไปแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างเนาะ ใครรู้หรือใครมีทฤษฎีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมนะนั่นก็คือเมตามอน แล้วก็มิวเนี่ย มันสามารถเลียนแบบ อาร์เซอุสได้ไหม คือถ้าเกิดเป็นในเกมเนี่ยทั้งมิวทั้งเมตามอนเนี่ยมันสามารถเลียนแบบได้ทุกตัวแหละรวมถึงแบบเนคอสมาอาร์เซอุสเนี่ยเลียนแบบได้หมดเลยนะครับในเกมอ่ะ งั้นถ้าเป็นในอนิเมะล่ะมันก๊อปได้ไหมเพราะว่าอย่างที่คนรู้กันเนาะว่าในอนิเมะเนี่ยมันก็มีหลายครั้งเนาะที่เมตามอนได้โชว์ให้เห็นแล้วว่าสามารถเลียนแบบเป็นโปเกมอนตำนานได้เนาะ มิวก็เหมือนกันน่ะเคยแปลงเป็นแบบโฮโอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนคิดว่ามันจะแปลงได้ไหม ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลของเมตามอนกับมิวเนี่ยโดยเฉพาะของเมตามอนนะข้อมูลของเมตามอนบอกว่าเมตามอนเนี่ยสามารถ เปลี่ยนแปลงสสารของตัวเองเนี่ยเลียนแบบรูปร่างโครงสร้างสสารของสิ่งมีชีวิตอื่นได้ เพราะอย่างที่คนรู้กันนะว่าโลกจักรวาลมันถูกสร้างขึ้นมาจากสสารเหมือนกันนะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เมตามอนสามารถเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ใช่แค่โปเกมอนนะเลียนแบบได้ทุกอย่างเลยอะทั้งสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตขอแค่ไอสิ่งนั้นน่ะประกอบขึ้นมาจากสสารเนี่ย เมตามอนก็ก๊อปได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมถ้าอ้างอิงจากข้อมูลนี้เมตามอนไม่น่าสามารถก๊อปปี้เป็นอาร์เซอูได้เพราะอาร์เซอูถือกำเนิดก่อนจักรวาลเขาไม่ได้ถือกำเนิดภายในจักรวาลนะครับ จักรวาลเป็นสิ่งที่อาร์เซอูสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมตามอนก็ไม่น่าจะเลียนแบบอาร์เซอู ในอนิเมะได้นะรวมถึงมิวด้วยนะครับเพราะว่ามิวอ่ะถ้าตามข้อมูลแล้วก็เป็นสิ่งที่อาร์เซอูสร้างขึ้นใช่ไหม ก็ไม่ควรจะเลียนแบบอาร์เซอูได้นั่นแหละถ้าเลียนแบบได้เนี่ยโอ้โหมันจะโกงมากเลยนะแบบ เมตามอนมีสักแบบพันตัวหมื่นตัวในโลกโปเกมอนอย่างเงี้ยเลียนแบบเป็นอาร์เซอูได้หมดเนี่ยโอ้โหมันจะโกงเกินไปนะผมว่าไม่น่าทำได้หรอก หรือใครคิดว่าทำได้เนี่ยก็คอมเมนต์เลยนะครับนี่แหละครับ4เรื่องที่น่าสงสัยในโลกโปเกมอนอนิเมะนะเป็นเรื่องที่แบบไม่มีคำตอบอะจาก official นะครับให้คนแบบเป็นมโนกันเอาเองเนาะ ฉันว่าเขาคงตั้งใจแหละผมว่าคงตั้งใจแหละ ปล่อยเปอร์ไว้นะครับ นั่นแหละก็คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละครับไปละ